ครับ
ฝากด้วยนะครับ
<laughs> ครับผมโอ้ย FC มาขอถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้เป็นมือดีนะครับผมวันนี้เลิกงานเร็ว4 ทุ่มเสร็จแล้วนะครับผม
พัดไปรอบหนึ่ง ข้างไหม
คือรอเย็นอยู่คือกี่ครั้ง
มันข้างย้อนว่าข่อยเรียน เรามาแล้วก็เรียนคืน มาเรียนบักหลายรอบว่าเป็นอย่าง เขาก็เลยตัดสินใจไหลไม่เลยก่อนมันอีก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ที่น้องไอ้จะหยิกเรือมาใส่วันนี้อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับผม อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้งานเริ่ม2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับผมวันนี้เลิกงานแล้วนะครับผม FC กับมาถ่ายรูปยุทธ อยู่ข้างรถนะครับ
ครับพี่น้องสำหรับ EP นี้ผู้ใดพันซื้อบัตรจองตั๋วนะครับมนต์รักเด้งดึ๋งนะครับฝากกันเด้อครับผม
ใครว่าท่านซื้อบัตรก็เรียกเขามานะครับผมเรียกเขามา
รีบๆนะครับรีบๆซื้อบัตรจองตั๋วนะครับอย่าไปซื้อเมื่องานจ้อๆนะครับ
มันจะ
จะได้เข้าช้านะครับเพราะว่าแอดมินเราก็เจ้าจะยุ่ง
ถ้าซื้อจ้อมันก็จะจ้อนะครับ ถ้าเกิด ใครซื้อบัตรจ้อมันจะใกล้เกินนะครับ
ฝากซื้อบัตรมนต์รักเด้งดึ๋งเลยนะคะวันที่26นี้แล้วนะคะเข้ากลุ่มเลยจ้า เดี๋ยวไปวันนี้น้องๆก็จะไปไลฟ์สดด้วยนะ
ใช่ครับ กลับกล้องยังไงนี่ อ๋อได้แล้ว <laughs> ครับผม เดี๋ยวไปคุยกับบอสบิ๊กต่อนะครับ
พี่น้องกลับมาก่อนเด้อเอ้ยกลับโรงแรมก่อนเด้อ เพิ่งแสดงคอนเสิร์ตเสร็จนะครับ มาตั้งแต่คอนเสิร์ตแล้วพี่น้องเอ้ย ทั่วงานแล้วก็ไม่เห็น พี่ทำใจอะไรเย็นเย็น
ไม่เอามาให้ไหม
ใครนะจะดม มันรู้ว่าต้องการ
เดี๋ยว จะดมยัง
มีสุยางก่อนเนี่ย นัดตีเดวกุยหัวเด้อป่ะ เอวดีมาก
หวานอะไร
เซียนท่านหมาชัยเอาเที่ยวไหนคะ
พรุ่งนี้ป่ะ
พรุ่งนี้นี่ พรุ่งนี้เซียนท่านหมาชัยงานกันมันต้องรีบโพสต์แล้วเนี่ย
บ่ายโมงไปเลย
งานเฮฟวี่บอก งานเฮฟวี่ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้ออัน มนต์รักเด้งดึงลงละครเฮาสิเขาลงละครเหรอเด้ หลังจากงานวันนี้เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้เดินทางไปที่ สระแก้วเสร็จจากสระแก้วเราต้องเข้าโรงละครเลย กระหน่ำโรงละครสุดฤทธิ์สุดเดชสุดพลังสุดมีสุดเกิดสุดชีวิต วันนี้คนสนุกมากจอยมากแบบคนไทยเยอะมาก <laughs> คนไทยไหลแห้ง
ชื่นชอบการจัดงานอยู่ในแบบวางเวทีวางงานวางอะไร
โอเคเนาะดูดีดูดีดู
เออดูดีดู
มีคลาส
คล่องดูแบบ
วิธีก็ดูแบบว่าขึ้นง่ายลงง่ายอยู่
เออแล้วคนกลับไปมาง่ายสะดวกคล่อง บ่เอาเวทีไปตันนะสิ งานอีเวนต์กับแบบ
ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตัวแน่มนรักเด้งดึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตัวนางเอกที่จะขึ้นมาแสดงคู่กันกับพระเอกสุดหล่อ นะฮะ เบนปากมูไหนนะลูก ขายตัวซ้ำซ่านนี่
อันนี้ดิ
วันนี้เดินทางพรุ่งนี้อยู่ที่มหาชัยเซ็นทรัลมหาชัย
ตอนบ่าย
ใครจะไปบ้างอ่ะ ตอนบ่ายโมงเนาะเป็นต้นไปเนาะ
ประมาณนั้น
บ่ายโมงเป็นต้นไปที่เซ็นทรัลมหาชัยโตเกียวมิวสิกมีแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแดนเซอร์ พรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแดนเซอร์ไปที่มหาชัยเซ็นทรัลมหาชัยบ่ายโมงตรงชั้นไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามไปถามเอา
งานเฮฟวี่งานเฮฟวี่
พี่น้องไล่จะกลับมาละมองเสียงบึ้ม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 
แต่สิว่าเสียงดังอยุอันจุ่มเดียวบอก
ตัวจริงหล่อมากจ้าขอบคุณครับ วันนี้ก็ คอนเสิร์ตเราก็สนุกสนานอยู่เป็นงานโตโยต้าต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้า มอเตอร์นะครับประเทศไทยนะครับที่ พร้อมกับโตโยต้าสระบุรีที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับเป็นงาน Hilux Festival ซึ่งรวบรวม รถหลากหลายของทางโตโยต้านะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋ง เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ใครอยากสนใจก็มาเลย25นี้ก็มีแอนอรดีเอาจะโปรโมทงานพอดีแต่
แมน 26ก๊อตจิรายุ
โปรโมทงานขนาดนี้ก็ควรที่จะ จ้างอย่างนั้นปีหน้า เราโตเกี่ยวว่าเขาขึ้นมาหลายเถอะสัตว์ แต่เราคนเราจากมาแต่ละคนสองคนหลักดนตรี
ตัวลูกชายแล้วรอเนาะ เอา
รออยู่
<laughs>
อายุเท่าฉันด้วยนะ24 ปี
เอา ไอ
ขึ้นแล้วปักหมุดให้แล้วใครจะซื้อบัตรจองตั๋ว มนรักเด้งดึงขอเนี่ยขายตัวนิดนึงก็จะไปโรงแรมพี่น้อง รอบเนี้ยก็ มาทำยอดช่วยกันนะพี่น้องเขาบ่ได้เขารถละครด่วนแล้วบ่หูสิได้ซ้ำใดเด้อพี่น้องเด้อพลังตัวเก็บไม่ซื้อเขาจะห่างจะหายเด้ออย่าถิ่มอย่าปลาเขาได้พี่น้องรถละครข่อยค่าใจขึ้นหนึ่งค่าเช่ากับหาหมื่นแล้ว
คิดแล้วคิดดีกว่า
คิดเอาคิดอีกพี่น้อง ข่อยว่าป้าข่อยบ่ได้เขารถละครด่วนแล้วรอบนี้สิมีคนซื้อบัตรข่อยบอกข่อยว่า อะไรนี่ลำวงบอก
ไหนอ่ะ
มวยคนเสนออยู่นี่วะสัว
หรือว่าอันนี้มีแอลกอฮอล์เหรอ
เออมีเอาหองจะได้
เลิศ
เขาใครอ่ะ
แดนเซอร์เลิศนะ
คุณไหมอ่ะ
เจนนุ่นโบเหรอใช่ไหม
เออจะเรื่องบอกแล้วน่ะใช่
สักคนอ่ะ
สักคนหน้ายาวๆน่ะ
เออเจ
สวยๆน่ะ
เจนนุ่น จำชื่อไม่ได้
รอบนี้มีการ Have a safe travel Big Boss and Tokyo Music Family. Thank you so much. Tomorrow see you สระแก้วเด้ออำเภออย่างนี้ อำเภอโคกสูง อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วไง
แต่ว่าวัดอะไรวัดพระพุทธบาทยิ่งใหญ่อยู่นะนี่
เขากับสู้กันอยู่ที่บ้านเขาจะไปขามไปปล่อยเปียกพนันแล้วเบิ้งเขามีงานอยู่ตอนบ่ายโมง บุหูเมือ
บ้านเบาบางวะดู
บุหูเมือเจ้าของ แผลที่มือแห้งเรียงเริ่มแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วแต่ว่าก็
แต่เป็นห
ไม่รู้เป็นแผลเป็นหรือเปล่า
รือว่าต้อง มีรูรอยเข้าไหม
เฮลูดรอย ฮีลูเฮค่ะได้ฮี
มี
ฮีเหรอ
รูรอย
ฮีลูดอย ฮีลูดอยเอ้า ตัวจริงหล่อมากขอบคุณนะครับ ขอพี่น้องจิ้มซื้อบัตรให้หน่อยได้ไหมกดบัตรให้หน่อยได้ไหม บัตรราคา129 บาทแสดงที่วันที่26ในโรงละคร เปิดให้ท่านผู้ชม เปิดให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูด้วย
โรงละครศิลปกรรมเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นอยู่นะไม่ได้ขายบัตรนานแล้วกี่เป็นเดือนแล้วไหม หรือ2 เดือนแล้ว
โดนจนลืม
จนลืมว่าสเต็ปเป็นยังไงเนาะ บัตรหน้างานรอบนี้น่ะ เท่าไหร่ราคาเดิม
อะไร
299เป็นบอ
ลืมแล้ว มากันได้จ้า
มีเสนอตอนที่ชื่อว่ามนรักเด้งดึงซึ่งผมเป็นพระเอกเองรอบนี้บทผมประมาณ 80% แล้วผมมีเพลงต้องฝึกร้องอีก วันนี้ร้องเกือบใจขาด
ไปได้หนึ่ง
อะเด้งดึงอะเด้งดึง ตกตะลึงน้องมีครูสอนเอาอะไรมาเนี่ย
จะไปวัด ถึงแล้วเหรอ
พอดีไลฟ์รอศิลปินก่อนแล้วก็เซ็นให้เขานั่งรอแล้วก็ไปเรื่องใหม่รุ่ง อันนี้ไลฟ์ของพี่ว่าเป็นอะไร2,300 คนจะมีคนซื้อบัตรผมไหมนี่เพราะผมไม่ได้ขายนานแล้วเอาหาย ซีเรนนั่งตบยุ่งมันนี่ พลังตัวเกี่ยวเขาหายไปเลยไป เพื่อนเบื่อตัวเกี่ยวไปนี่
ตามเข้ามาเยอะอยู่นะอยากดูละคร
พี่น้องอย่าถิ่มจะปลาข่อยเด้อ EP เท่าไหร่นี่37แล้วเด้อนี่พี่น้อง <coughs> ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันที่ EP ที่37แล้ว ซื้อบัตรซอยแน่ รอบนี้นั่นเฮ็ดคักอยู่ที่เสื้อกับคักอยู่ ร่างกายงานสร้างอยู่ เป็นรอบนี้ไม่ใช่รอบไม่ชอบน่าไม่ใช่น่ากลัว ไม่ใช่รอบผีหลอก ไม่ใช่รอบ เศร้าแต่เป็นรอบแห่งความสนุก
เราเป็นหนึ่ง
อาณาจักรฟินแลนด์สร้างเป็นหอการละครไว้แสดงกลุ่มปิดเองไม่ต้องเช่าก็อนาคตนะครับทำแน่นอนครับ จิ้มตรงนี้เลยนะครับ EP ที่37ราคา129 บาทก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่ สำหรับนี้เพราะว่า FC จะซื้อบัตรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ทำเต็มที่ ซื้อเหมือนเดิมค่ะทุก EP
ก็ได้
รอบนี้เป็นรอบละครนะไม่ใช่รอบเล่นๆนะ รอบจริงจัง คือ
เดี๋ยวติดกล้วยหรือเปล่า
ติดกระเป๋าอุ้ย
ไป
ซื้อทุก EP จ้าขอบคุณครับขอบคุณนะครับซื้อตลอดแต่รอบนี้เป็นรอบลงละครนะครับพี่น้องเราลงละคร น้องๆก็ บทมาแล้วบทละครมาแล้วรอบนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูคร่าวๆว่าบทยาวแค่ไหน
นี่เนี่ยด้วย
บทมาแล้ว บทละครมาแล้ว เตรียมตัวหากระจาย บทละครมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูสปอยบทละครมาแล้ว นี่บทละครมาแล้วพี่น้อง บอสบิ๊ก รับบทเป็นไอ้หนูไอ้หมูเจ้าหน้าที่บริการเครื่องดื่มมานี่ มาแล้วเนี่ย บทผมเยอะมากรอบนี้ แต่ยังเปิดตัวนางเอกไม่ได้เลย วิธีการซื้อบัตรจองตั๋วนะครับไปที่หน้าเพจโตเกียวมิวสิกเหมือนเดิมนะครับหน้าเพจโตเกียวมิวสิกแล้วก็จิ้มนะครับรอบนี้เข้าโรงละครแล้วหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ แล้วก็ส่งข้อความไปที่นี้แล้วก็บอกว่าซื้อบัตรรอบ EP 37หน่อยเด้อจ้าแอดมินจ๋า EP 37มนต์รักเด้งดึงจ้า อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ บอกแอดมินเลย ดูไม่ดูก็ซื้อค่ะเพราะบอส เพราะรักบอสฮา ขอบคุณครับ เนียดรุตีบเบี้ยน พรุ่งนี้ค่อยไปทำธนาคาร ฉันจะช่วยเจ้า30 ใบอู้ขอบคุณครับรอบนี้ก็ เราต้องโปรโมทใหม่หน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เข้าละครบ่อยเนาะเราต้องโปรโมทละครเราใหม่เพราะว่าเราไม่ได้เข้าละครบ่อย ตอนนี้เราจะให้ดูว่ามีคนซื้อบัตรไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูหน้า
ชอบเข้าโรงละคร
ถ้าคนซื้อบัตรจะเด้งตรงนี้นะครับแต่ถ้าคนซื้อบัตรจะเด้งตรงนี้เลยถ้าเกิดตอนนี้คนซื้อบัตรจะเด้งโอ้โหรัวๆเลย รัวๆเลยตอนนี้นะครับพี่น้องเต็มเลย ตอนนี้รัวๆเลยนะครับ มนต์รักเด้งดึงพระเอกโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับรอบนี้ ศิลปินรับเชิญก็ หนักอยู่รอบนี้ คิดหนัก <laughs> คิดหนักว่าอะไรเขาดังมากไงคนนี้ บอกเลยว่า FC ต้องชอบแน่นอน FC ต้องชอบเขาแน่นอน ตอนนี้คนทักเข้ามาเยอะมากไม่ได้ตอบไม่ทัน เยอะมาก ถ้าโอนเงินแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นในตรงนี้นะครับมันจะขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้เลยแล้วก็กดเดี๋ยวรอเอ็มอนุมัติให้ก็คือจบเลย ดู teaser แล้วบอกเลยว่า สนุกแน่นอนนะครับ ร้านแตกต้องกลับมา <laughs> ไม่กดดันตัวเองเพราะว่า เราเคยทำได้ร้านแตกก็จริงแต่ว่า ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยแต่ผมก็เชื่อมั่นในผลงานตัวเองว่าเราก็ค่อนข้างทำรักษามาตรฐานไว้อยู่เราไม่ทำตกกว่าเดิมแน่นอน แต่ก็เราไม่ได้เข้าโรงละครนานเนื่องหนึ่งเราไปคอนเสิร์ต สองเราไปข้างนอกสามเราก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนาะ เราไปอยู่แต่ตัวละครที่เดิมเราก็กลัว FC เบื่อเราก็เลยไปข้างนอกบ้าง outdoor บ้างเป็น special บ้าง แต่รอบเนี้ย เราทวงบัลลังก์กลับคืนมาบัลลังก์คือบัลลังก์ต่างเงิน <laughs> รอเงินเดือนออก25จัดแน่ขอบคุณครับพี่ น้องบีเป็นนางเอกค่ะปกติรักอยู่แล้วเจอตัวจริงนี่รักไปอีกนิสัยดีน่ารักยิ้มแย้ม แจ่มใสต่อ FC ไม่น่าบูดไม่น่าเบี้ยวไม่น่างอเดี๋ยวรีบซื้อบัตรก่อนนะคะขอบคุณครับพี่เชอรี่ ปินวรัน ถ้าเป็นศิลปินหน้าบูดหน้างอก็เป็นไม่ได้เนาะ น้องพี่เปลี่ยนธนาคารกลุ่มปิดแล้วครับอ๋อตัวนี้อัปเดตเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีนะครับ เลขที่บัญชีไทยพาณิชย์ 4201900120 ธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทจำกัดโตเกียวมิวสิกจำกัดราคา129 บาทนะครับ